ไปเริ่มต้นสำหรับมื้อนี้กันก่อนนะครับเนี่ยนี่เกี่ยวกับเรื่องหนี้คำเดียวครับเป็นหนี้แล้วก็โอ้ยมือตบหน้าผากเป๊ะๆครับพี่น้องนอนบ่หลับหนี้คำเดียวสาวอายุ26ปีเท่านั้นครับลูกสองคิดสั้น จะกระโดดสะพานแต่กลุ่มนักวิ่งออกกำลังกายสับขาอย่างไวเลยบันต่อไปเล่าโตได้ท่านบันนะโอ้ยบุญหลายสายเง่าแสดงว่านะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิให้อยู่ต่อครับเนาะนะจังใดก็ได้อย่าสิหาเหตุหาทำอีกเด้อนะครับเพราะว่าการคิดสั้นโดยที่เขาถิ่มอิหยังเอาไว้คนที่อยู่นั่นแหละลำบากนะครับอายุยังหน่อยครับยังมีโอกาสที่จะได้สู้กันอีกต่อไปนะฮะค่ำเมื่อวานนี้ครับ10 มิถุนายน 2568ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนทิเบศรจังหวัดนนทบุรีครับได้รับแจ้งว่ามีเหตุหญิงสาวคิดสั้นนะครับจากกระโดดสะพานพระนั่งเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีจึงได้รีบรุดไปเดินทางไปยังที่เกิดเหตุครับ ที่เกิดเหตุอยู่บนสะพานพระนั่งเกล้าฝั่งขาออกนะฮะมุ่งหน้าทางอำเภอบางใหญ่พบหญิงสาวอายุ 26 ปียืนอยู่บนสะพานดังกล่าวสภาพฮ้องไห้สะอึกสะอื้นจ่มบ่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้วนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็กลุ่มพลเมืองดีครับที่พากันแล่นออกกำลังกายได้เข้าซอยเหลือเล่าได้โตนางสาวเอนามสมมุติเอาไว้ได้ท่านขณะที่กำลังปีนราวสะพานเพื่อที่จะกระโดดลงไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนจะนำโตไปยังสภ.รัตนทิเบศรเพื่อสงบสติอารมณ์ครับพร้อมสอบถามหาสาเหตุที่เกิดขึ้นนะเป็นหยังคือยังคิดสั้นวันต่อไปนะครับขณะนั้นครับขณะที่นางเว้าคุยกันอยู่นั่นครับหญิงสาวฮ้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ตลอดเวลานะก่อนที่สิเปิดเผยว่าแต่งงานจดทะเบียนสมรสอยู่กินกับสามีมีลูกนำกัน2 คนนำกันตนเองทำงานทุกอย่างทั้ง MC เซลขายของ ส่วนสามีรับราชการเป็นนายช่างโยธาตลอดเวลากะตนเองตั้งอกตั้งใจเหตุการณ์เหตุงานวันต่อไปแล้วกะแต่กะบ่พอกับค่าใช้จ่ายในครอบครัวเพียงเพราะว่าตนเองเป็นหนี้อยู่ 100,000 บาท ทำให้รู้สึกเครียดและน้อยใจในชะตาชีวิตโอ้ยเนาะหนี้สินก็ถูกท่วงถามจากทางเจ้าหนี้จนรู้สึกเครียดเป็นอย่างไรจึงได้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดบริเวณใต้สะพานก่อนจะเดินขึ้นมาแล้วก็คิดที่จะกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อหนีปัญหาในภาวะเศรษฐกิจที่บ่ดีทั้งที่พยายามทุกอย่างแล้วนะขณะที่พลเมืองดีครับเข้าซอยเหลือเป็นกลุ่มนักวิ่งออกกำลังกายจำนวน3 คนนำกันในบอกว่าขณะที่พวกตนแลนออกกำลังกายอยู่นั่นครับก็ได้สังเกตเห็นหญิงคนดังกล่าวนะครับกำลังปีนราวสะพานเพื่อที่จะกระโดดนะครับจึงพากันเข้าไป คว้าโตได้ทันนะครับ ทำการซอยเหลือไว้ได้ทันท่วงที่เวลาต่อมาสามีของหญิงสาวดังกล่าวหลังทราบเรื่องกะได้มาเดินทางมารับนางสาวเอกกลับไปบ้านย่านบางใหญ่เป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับรับปากจะดูแลภรรยาอย่างใกล้ชิดเพื่อบ่ให้คิดสั้นและก็ก่อเหตุขึ้นมาอีกเพิ่นว่าโอ้ยคิดดีๆล่ะเอ้ยนะคนเฮานะผู้ลางคนไปเบิ่งให้โต ขันโตขาดกำลังใจนะครับบ่อยากมีชีวิตอยู่ให้โตไปตามโรงพยาบาลต่างๆคนที่นอนป่วยนอนรักษามีแต่คนอยากสิมีชีวิตอยู่ต่อไปทั้งนั้นนะครับทั้งๆที่เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนะครับไปใส่มาใส่ก็บ่สะดวกนะครับบางคนต้องอุ้มอาบน้ำอาบท่านะครับป้อนข้าวป้อนน้ำขยับเขยื้อนบ่ได้บ้างกระสายระยงระย่างแต่ก็พยายามดิ้นรนให้เจ้าของมีชีวิตอยู่รักษาให้หายขาดต้นเหตุของการ เป็นหนี้เป็นสินหรือว่าต้นเหตุของการชีวิตเขายากลำบากเขาต้องคิดทบทวนย้อนหลังนะครับว่ามันเกิดจากอีหยังตั้งแต่เริ่มต้นหลายคนอาจจะบอกแม่นแล้วมาเว้าตอนนี้มันสิมีประโยชน์หยังมีประโยชน์ครับเพราะว่าเฮ็ดให้เฮานะครับเริ่มที่สิเย็นลงใส่สมองใส่ความคิดหาทางออกถ้าเฮามัวแต่นะครับหนึ่งโทษผู้อื่นโทษเจ้าของสองโทษโชคชะตาสามโทษชีวิตนะครับโดยที่คำครวญอยู่คู่มือนะครับมันก็เป็นการกล่อมให้เจ้าของนะครับคิดที่สิหนีปัญหานั้นด้วยวิธีการต่างๆนานาถ้าเฮายืนอยู่สู้กับมันเวลาสิซอยค่อยๆเฮ็ดให้มันทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับก็จังเฮาเป็นบาดเป็นแผลนี่แหละแรกๆหมหนองนี่เจ็บปวดเด้กันข้าตาโอดตาโอยอยู่ซื่อๆบ่หายามาใส่บ่หาทางรักษาบ่หายามากินเฮาก็สินะครับสุดท้ายก็สิโอดโอยอยู่หั่นล่ะไปอีกข่าวนึงครับอันนี้ลุงวัย70 ปีครับ ตอนแรกนึกว่าศพลอยน้ำครับตำรวจเอาไม้เคลียร์ห้องก็เลยลุงเป็นลมพัดตกน้ำชาวบ้านนึกว่าตายครับตำรวจเอาไม้เคลียร์ลืมตาขึ้นแล้วก็ตะโกนลั่นช่วยด้วยพะนะโอ้โหตะลิตนนะครับเอามาเบิ่งครับชาวบ้านนนทบุรีครับแจ้งมีศพลอยน้ำนะครับมีก้อนหินทับร่างพะนะตำรวจเอาไม้เคลียร์ห้องลั่นช่วยด้วยพะนะวงแตกครับนึกว่าเป็นผีหลอกครับก่อนที่สิฟ้าวขึ้นจากน้ำนะครับส่งโรงพยาบาลบางบัวทอง 11 มิถุนายน 2568 เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเดินทางเข้าตรวจสอบศพคนลอยน้ำที่บริเวณอยู่ใต้สะพานข้ามคลองลำโพถนนทางหลวงหมายเลข 9ครับตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ต้องประสานแพทย์เวรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ร่วมตรวจสอบครับหลังชาวบ้านโทรแจ้งนะครับที่เกิดเหตุนะเพราะว่ามีร่างของชายสูงอายุลอยในคลองกับมีศีรษะพาดอยู่กับก้อนซีเมนต์ ริมคลอง ลำโตด้านล่างจมอยู่ในน้ำครับใบหน้าแล้วก็จมูกมีบาดแผลมีเลือดติดอยู่นอนแน่นิ่งนะระหว่างที่ตำรวจและกู้ภัยกำลังปรึกษาหารือกันอยู่นั่นเพื่อหาทางนำร่างดังกล่าวขึ้นมา จากน้ำครับ ตำรวจนายหนึ่งใส่ไม้เคียก้อน คอนกรีตขนาดใหญ่ที่ทับอยู่บริเวณท้องของร่างดังกล่าวออกชายคนดังกล่าวที่ทุกคนคิดว่าเสียชีวิตแล้วกลับฟื้นตื่นขึ้นมาครับแล้วก็ฮ้องขอความช่วยเหลือทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับตกใจสะดุ้งครับพากันกระโดดหยงแหยง <laughs> นึกว่าผีหลอกนะ ตำรวจกับพลเมืองดีก็ซอยกันนำชายดังกล่าวขึ้นมาข้างบนครับสอบถามชายคนดังกล่าวทราบชื่อคือนาย โกเซมอายุประมาณ70ปีครับระหว่างทางเดินกลับบ้านเป็นลมครับและก็พลัดตกลงไปก่อนจะ ให้การวกวนนะครับตำรวจจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบัวทองเพื่อตรวจสอบร่างกายพร้อมกับประสานญาติให้มารับตัวนะครับโอ้ โชคดีดีเนาะพี่น้องเนาะยังมีคนเข้าไปนะครับแสดงว่านี่ก็คือกันครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งที่เคารพนับถือเพิ่นอยากให้อยู่ต่อนะครับไปเบิ่งข่าวนี้ครับเจ้าหน้าที่ทำงานเมื่อวานนี้ครับฝ่ายปกครองเพชรบุรีครับนำหมายศาลบุกทลายคลังบุหรี่ไฟฟ้าห่างจากสถานศึกษาแค่กิโลเมตรเดียวโอ้ยลูกหลานนะฮะได้เงินไปพากันไปปลอมใส่สนอเนาะลูกไผนอเมื่อวันที่10 มิถุนายน 2568ที่ห้องประชุมปกครองชั้น2ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีนะจ่าเอกอภิชาติแก้วโกศลร่องประธานคณะกรรมาธิการตำรวจคนที่4และสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรเพชรบุรีเขต3ได้ เป็นประธานในการประชุมหารือขอร้องเรียนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองนักเรียนครับว่ามีร้านค้านะครับลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าให้กับนักเรียนและก็กลุ่มเยาวชนในพื้นที่นะการประชุมครั้งนี้ครับมีผู้เข้าร่วมประกอบไปด้วยนายภคพัฒน์นะทรงวัฒนายุทธแล้วก็เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็พันตำรวจเอกโชคชัยเนียนเส้นนะครับผู้กำกับการสภ.เมืองเพชรบุรีดร.ธนวัฒน์ลุงศิริวัฒนกิจนะครับรองนายแพทย์สสจ.เพชรบุรีนะภายหลังการประชุมเรียบร้อยแล้วจ่าเอกอภิชาติแก้วโกศลได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจครับฝ่ายปกครองและก็อส. พร้อมกับ หมายค้นจากศาลจังหวัดเพชรบุรีครับเข้าบุกตรวจค้นภายในอาคารพาณิชย์ในพื้นที่หมู่2ตำบลโพไร่หวานอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ริมถนนเพชรบุรีบริเวณด้านหน้านะครับ ศูนย์ร่วมสถานบันเทิงของจังหวัดเพชรบุรีและก็ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี1 กิโลเมตรเท่านั้นวันต่อไปนะจากการตรวจค้นในร้านเจ้าหน้าที่พ้อตู้กระจกภายในบรรจุบุหรี่ไฟฟ้าครับและก็น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าหลากหลายยี่ห้อหลายชนิดจำนวนหลายครับนอกจากนี้กับบริเวณชั้น2ของอาคารยังพ้อ ลังกระดาษซึ่งกะบรรจุอุปกรณ์ในการสูบหัวพอตต่างๆครับน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าและกับบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมสูบอีกจำนวนหลายนะครับมูลค่ารวมของกลางที่ตรวจยึดได้ในครั้งนี้ประมาณ 500,000 บาทนะครับ บริเวณโดยรอบอาคารมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งด้านหน้าและด้านหลังหลายตัวน้ำกันจังใดก็ตามครับเจ้าของร้านก็ได้หลบหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่สิไปฮอดเดินทางสิไปฮอดแล้ววันต่อไปนะครับพ่อเจ้าของกลางครับผู้กระทำความผิดหนีไปแล้วเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ได้ทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมดที่พบภายในอาคารพาณิชย์เพื่อนำไปเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไปและก็จะทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลเพื่อหาผู้กระทำความผิดครับที่เป็นเจ้าของนี่แหละที่เกี่ยวข้องทั้งเบิดครับมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดเพื่อปราบปรามการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในพื้นที่ไกลสถานศึกษาและอยู่แหล่งร่วมเยาวชนนะครับต้องตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบทุกหม่องที่ใกล้ๆสถานที่เหล่านั้นล่ะผมว่ายังมีการลักลอบเปิดกันอยู่แน่นอนเพราะว่าโอ้เงินจำนวนหลายนี่เป็นบ่พี่น้องว่าไปต่อกันอีกข่าวนึงครับนี่ก็เหตุการณ์ไล่ล่าระทึกเอหัวลายฟุบสิ้นไล่นะฮะ11 มิถุนายน 2568ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนทิเบศรได้รับแจ้งเหตุ จ่าสิบตำรวจนครินทร์ปานั่นผบ.หมู่ปราบปรามสภ.เมืองนนทบุรีและก็สิบตำรวจตรีณัฐวัฒน์ เกตแก้วนะครับผู้บังคับหมู่ปราบปรามสภ.เมืองนนทบุรีออกตรวจตราตามเว้นตามหน้าที่นะครับเมื่อมาถึงบริเวณคลังเชื้อเพลิงใกล้เคียงกับสนามบินน้ำครับตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี โดยขณะติดไฟแดงอยู่นั้นพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย2คันครับหลังจากสัญญาณไฟสีเขียว จึงก็ได้ขอให้ จอดเพื่อตรวจค้นนะครับแต่ก็พบ ชายทั้งสองคนได้ บิดรถหนีด้วยความเร็วนะเพื่อหลบหนีครับเข้ามาในซอยนนทบุรี 33 โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะครับติดตามอย่างกระชั้นชิดระหว่างนั้นนายรัฐวัฒน์ซึ่งก็มีฉายาครับที่ทุกคนรู้จักเอหัวลายอายุ 32 ปีได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์สีเขียวได้สะดุดลูกระนาดครับในซอยเสียหลักล้มลงก่อนที่สิแลนหนีเข้าป่าหญ้าข้างทางส่วนอีกชายอีกหนึ่งรายนะครับมีเมื่อเห็นหมู่ตนเองล้มลงจึงได้ฟ้าวเบียดรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีเข้าไปในซอยนะครับต่อมาจ่าสิบตำรวจนครินทร์ซึ่งได้ซ่อนท้ายสิบตำรวจตรีณัฐวัฒน์ได้กระโดดลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ครับสายตรวจแลนไล่กวดชายคนดังกล่าวเข้าไปเพื่อดูว่าได้รับบาดเจ็บหรือบ่แต่ปรากฏว่าถูกชายคนดังกล่าวนะครับใส่อาวุธมีดครับพกเป็นที่พกมาจ้วงแท่งเข้ากับเจ้าหน้าที่อ้าวนะฮะสิไปเบิ่งว่าเจ็บยังบ่บาดเจ็บยังบ่จังได จกมีดออกมาแทงตำรวจครับเทื่อหนึ่งจนว่าจุกวันต่อไปก่อนจะพยายามแทงซ้ำอีกนะเป็นจังหวะเดียวกันกับ40ตำรวจตรีณัฐวัฒน์นะครับได้แลนเข้ามาเห็นเหตุการณ์จึงได้ตัดสินใจใส่อาวุธปืนกับยิงสกัดไปที่แขนเนอะสองนัดน้ำกัน <laughs> ถือแขนข้างซ้ายและแขนข้างขวานะ <laughs> แล้วก็จนว่าชายคนดังกล่าวได้รับบาดเจ็บตรวจค้นในตัวนะครับพบยาบ้าและยาไอยังบ่ทราบจำนวนขณะที่จ่าสิบตำรวจนครินทร์โชคดีที่ใส่เสื้อเกราะครับแทงเข้าไปก็ถือเสื้อเกราะก็เลยบ่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกแทงเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้ประสานกู้ภัยนำโตนายธนรัฐวัฒน์ นายรัฐวัฒน์นะครับส่งโตไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้วก็ควบคุมโตนะครับเห็นบ่ต่อสู่มี ของผิดกฎหมายพร้อมเด้นะครับโอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นปฏิบัติหน้าที่นะตอนแรกเพิ่นบ่ได้ตั้งใจนะครับที่สิไปจับไปกลุ่มเพียงแต่ว่าเห็นรถล้มคือจังแลนนะครับ <laughs> ก็เลยแล้วสิเจ็บหยังบ่นอเพราะจะไปหอดจกมีดมาแทงตำรวจพะนะนะครับบ่นิ่งครับบ่นิ่งครับฉายาดีอยู่ครับแต่ว่าหันบ่นิ่งปานใดนะครับขันดิ่งก็ดีจังหน่อยก็สิไข่แน่จังหน่อยอยู่ <laughs> เล่าร่อนล้นเกินไปครับผู้ใดเป็นลูกน้องเล่าเบิ่งเด้อลูกพี่ร่อนล้นแบบนี้ครับ